ครับท่านผู้ชมครับขุมกำลังสำคัญของชมรมบาสเกตบอลโรงเรียนนายเรือ ที่จะต้องต้อนรับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทั้งสามเหล่าในในกีฬาเหล่าของสี่เหล่าทัพ ซึ่งปีนี้โรงเรียนนายเรือเป็นเจ้าภาพครับผมได้อยู่กับกัปตันทีมของชมรมบาสเกตบอลคุณโอ๊ตครับสวัสดีครับคุณโอ๊ต แนะนำตัวนิดนึง
ครับ สวัสดีครับ ผมนักเรียนนายเรือเดชาธร ภีมะโยธินครับ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ
ครับโอ๊ตอยู่ปีไหนครับตอนนี้
อ่าตอนนี้อยู่ปีสี่แล้วครับ
ปีสี่ปีสุดท้าย
ปีสุดท้ายครับ ก็คือปีหน้าก็จะไม่ได้เข้าร่วมแล้ว
ก็คือกรกฎาคมนี้ยังได้ร่วมอยู่ใช่ไหม
ไม่ละครับ
อ๋อไม่ไม่ได้เข้าร่วมเข้าร่วมมากี่ปีแล้ว
เข้าร่วมสี่ครับ
สี่ปีได้ตำแหน่งที่
ก็สี่สี่สามสี่ครับ
สี่สี่สามสี่ได้ปีหนึ่งได้ที่สามด้วยชนะใครครับ
ใช่ครับ
ปีก่อน
อ๋อชนะ
ชนะตำรวจ
ชนะตำรวจ ครับ ชนะตำรวจ
<laughs>
สี่สามสี่สี่ครับไม่ใช่สี่สี่สี่
อ๋อสี่สามสี่สี่ก็เมื่อเมื่อสองปีก่อนนู้น
ใช่ครับ ครับ
กัปตันทีม หนักใจอะไรไหมสำหรับทีมโรงเรียนนายเรือ
ก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็คือ ก็รู้อยู่แล้วเราก็มีปัญหาด้านบุคลากรอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวเลือกเราก็มีน้อย เวลาเล่นไปมันเหนื่อยครับตัวที่เรา เปลี่ยนลงไปก็คือ คุณภาพจะทดแทนกันไม่ค่อยได้ คือเราจะไปเสียตรงด้านตัวสำรองของเราซะมากกว่า
อ๋อถ้าใช้ตัวหลักจริงๆเราสู้ได้
ถ้าตัวหลักยืนสู้สู้ได้
โอ้โห <laughs> เต็มที่โอ้จบมาจากโรงเรียนอะไรครับ
อ๋อสระบุรีวิทยาคมครับ
ทำไมถึงไม่เล่นวอลเลย์บอลโรงเรียนนี้เก่งวอลเลย์บอลมาก
ไม่ครับ คือมันมันใช่สไต
ใช่ไหมโรงเรียนนี้เก่งวอลเลย์บอล
ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่สไตล์ครับ ก็คือ
สูงด้วยเราสูงเท่าไหร่โอ้สูง
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
อือหือ ไม่ใช่สไตล์พอไปเรียน
ผมชอบแบบ ชนชนครับ
อ๋อแล้วทำไมไม่เล่นรักบี้อ่ะ
มันมากไปครับ
เขาบอกว่าแต่ละเหล่าที่ไปเยือนเนี่ยแต่ละนักเรียนนักเรียนเหล่าเขาเล่นคนหนึ่งเล่นหลายอย่างของโอ๊ตเล่นหลายอย่างเหมือนกันไหมที่นี่
ครับ แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ปัญหานี้ของเรือเรือก็ถูกกำจัดไปแล้วครับ คือจะ fix เลยว่า
ถูกจำกัดไม่ใช่กำจัดถูกจำกัดว่าไม่ให้ไม่ให้เล่นเกินเท่านี้ให้เล่นหนึ่งอย่าง
ครับ ไม่ครับ ครับ ให้เล่นแค่อย่างเดียวครับ
ก็คือถ้าเล่นบาสคุณจะได้เล่นบาสอย่างเดียวคุณไม่เล่นบอลไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ ถ้ากีฬาได้อย่างเดียว
อ๋อ
แต่ว่าสามารถควบกิจกรรมอย่างอื่นได้ เช่นพวกดนตรีสากลดนตรีไทยอย่างเงี้ยได้แต่ถ้ากีฬาจะอย่างเดียวครับ
อ๋อ โดยเฉพาะถ้าเป็นกีฬาเหล่าหลักสี่ตัวฟุตบอลรักบี้อย่างนี้ไม่ได้กีฬา
ครับ ครับ ไม่ได้เลยครับ ครับ
ทั้งที่เล่นบาสแล้วไปเล่นกระโดดสูงก็ยังได้ไอ้วิ่งก็ยังได้นะ
ครับ
แต่ที่นี่ไม่ให้
แต่ว่าไม่ครับ
แล้วอยากจะแนะนำน้องๆยังไงบ้างครับ
น้องๆตอนนี้ครับ ก็อยากให้มันฝึกซ้อมให้มากครับ เพราะว่า เราค่อนข้างจะด้อยกว่าจุดกว่าเหล่าอื่นเขาแล้วก็ เหล่าอื่นเขาสบประมาทเราไว้เยอะ
ครับ
ก็คือ อยากจะให้กู้ชื่อเสียงของเรียนเรากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ครับ
โอ๊ตเล่นตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
เซนเตอร์ครับ
ก็จะไม่มีเซนเตอร์ชื่อโอ๊ตแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
โอ๊ตเลือกจะไปไหนเนี่ยนาวิกนา
นาวินครับ
นาวินเป็นผู้บริหาร
ครับ ครับ เป็นอยู่เรือครับ
อยู่เรือ
ครับ
ไปมากี่ประเทศแล้วเนี่ยอยู่ปีสี่
ประมาณเกือบสิบแล้วครับ
เกือบสิบดีไหม
ก็ถ้าจะขึ้นไปทางเหนือจะดีครับเช่นฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีครับแต่ถ้าลงใต้ก็ร้อนหน่อยประเทศค่อนข้างจะไม่ไม่ไม่เจริญ
ไปมาหลายประเทศชอบประเทศไหนมากที่สุดที่ไม่ใช่ประเทศไทย
ชอบญี่ปุ่นครับ
ทำไมอ่ะ
มันสะอาดครับแล้วคนเขาก็
หมายถึงดินแดนสะอาดหรือผู้หญิงเขาสะอาด
อ่าบ้านบ้านเมือง บ้านเมืองเขาสะอาดครับคือผู้หญิงเขาเป็นค่อนข้างจะชาติชาตินิยมครับคือคนไทยนี่จะไม่ได้เลยครับ
ออกมาเลย อ๋อ ครับก็พวกเราจะขอติดตามผลงานนะครับแล้วขอเป็นกำลังใจให้โอ๊ตนะครับต่อจากโอ๊ตก็จะเจอกับไว้
ครับ ครับ
ไว้แนะนำตัวเลยครับ
ครับนักเรียนนายเรือพงศ์พีระ เกียรติมีผลครับชื่อเล่นชื่อไว้ครับ
ครับตอนนี้เรียนปี
ปีสองครับ
เล่นตำแหน่ง
เซนเตอร์
ที่นี่เรียนสี่ปีเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ครับ
เตรียมทหารสามปีแล้วที่นี่สี่ปี
สี่ปี ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เราปี
นี่ปีสอง
ปีสอง
ปีสองสองปีที่ผ่านมารู้สึกยังไงมั้ง
ปีสอง
ครับก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของชมรมบาสเกตบอลขึ้นเยอะครับ คือเริ่มเป็นแบบว่า เริ่มเป็นแบบแผนเริ่มเป็นระบบขึ้นแล้วก็
ระบบ
มีการทางเรียนให้ความสนใจกับการกีฬามากขึ้นครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วถ้าปีนี้ไว้จะได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยไว้จะได้เปรียบเหล่าอื่นๆอะไรบ้างไหม
ก็คงน่าจะเป็นแรงเชียร์กำลังใจอะไรครับเพราะว่ามันก็เป็น เป็นบ้านของเรา
ครับไว้จบมาจากที่ไหนครับ
โรงเรียน เตรียมทหารครับ
<laughs> มสาม
อ๋ออัสสัมชัญสมุทรปราการครับ
แต่สำคัญอ๋อที่นี่เลย
ครับ
ทำไมถึงเลือกเหล่าในเรือ
มัน
ทำไมถึงไม่เลือกในร้อยทำไมไม่เลือกตำรวจไม่เลือกทหารอากาศ
เพราะว่าครอบครัวผมเป็นมาก่อนด้วย
เป็นในเรือ
ครับ
ชีวิต ชาว
ชีวิต
อะไรเขาเรียก
ชาวอะไร
ชาวเรือ
ชาว
ชาวเรือ
ชาวเรือ
ชาว
ชีวิตชาวเรือมันต่างไงฮะ
ชาวเล ชาวเรือชาวเรือ
มันต่างไงกับบนบก
มันจะอยู่บนน้ำนะมันก็จะ มันก็จะโค้งโค้ง
เมาคลื่นไหม ไม่หมายหมายถึงว่ามันมันอยู่ในน้ำเยอะไหม
<laughs> เยอะครับน้ำเยอะ
อยู่เป็นเดือนเลยถ้าไปต่างประเทศอยู่เป็นเดือน
อ๋อครับครับ
สองเดือนครับ
สองเดือน
ครับ
เวลาเหงาเหงาไว้ทำอะไร หมายถึงอยู่บนเรือแล้วเหงาเหงาไว้ทำอะไร
ก็
โทรศัพท์ได้ไหม
ไม่ได้มันไม่มีคลื่นอะ
ไม่ได้
เหงาเหงาก็ อยู่ตัวเดียวแบบ หามุมเงียบๆไม่มีคนนะ
สวดมนต์ร้องเพลง
อยู่คนเดียว เรา
แล้วนึกนึกถึง
สบายสบาย สบายตัวคนเดียว ไม่มีใครรบกวนนะ
ครับ
นี่คุยเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
คิดว่าปีนี้จะได้แชมป์ไหมทอรอ
ได้ครับผมก็คิดทุกปีว่าจะได้แชมป์
เนี่ยเวลาจริง
เดี๋ยวปีนี้จะลองไม่คิดดู <laughs> คิดแล้วก็
โอเคขอบคุณครับไว้มาที่คนสุดท้ายครับไดครับ
เข้ามา
ครับ
ไดแนะนำตัว
สวัสดีครับผมนักเรียนนายเรือภานุวัฒน์ทองศิริครับชื่อเล่นชื่อใดครับ
จบมาจากโรงเรียน
เซนต์โยเซฟศรีเพชรบูรณ์
มสาม
มสามครับ
ทำไมถึงเลือกเหล่าในเรือตอนจบเตรียมทหารแล้ว
ก็ ก็ดูเรือมันน่าสนใจดีครับแล้วก็อีกอย่างถ้าเป็นในเรือก็สามารถ ขับเครื่องบินได้ด้วยครับ
อืม
ก็คือสามารถทำได้สองอย่าง
แล้วก็อยู่บนบกก็ได้
ทั้งขับเรือและขับเครื่องบินครับ สามารถเลือกชีวิตได้สองทาง
แล้วคิดว่าพอมาอยู่ปีนี้ปี
ปีสอง
คิดถูกคิดผิด
ครับคิดก็คิดถูกครับ
คิดถูก
ครับเพราะว่า
ได้ใช้ชีวิตอย่างนั้นจริงๆ
กัดฟัน
ก็
กัดฟัน
ก็เป็นนักเรียนก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศครับถ้าโดยที่เราอื่นก็อยู่ในประเทศไทยก็ไม่มีโอกาสอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วพอมาเล่นอยู่ชมรมบาส
ครับ
ทำไมถึงเลือกกีฬาบาส
เออผมเล่นบาสตั้งแต่มมสองนะครับ ก็
บาสช่วยให้เราติดเตรียมอาหารอะไรบ้างไหม
เอ่อก็ไม่ได้ช่วยครับแต่ช่วยในการทดสอบร่างกายครับ
อ๋อตอนดึงข้ออ่ะ
ก่อนเข้าครับ ใช่ครับ
แล้วบาสจะช่วยอะไรให้กับไดให้กับไดตอนเรียนที่โรงเรียนในเรือผม
ก็ ช่วยถ้าถ้าเล่นดีๆก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนในเรือได้ครับ
ผมเห็นทั้งไดทั้งไว้ทั้งทั้ง โอ๊ตผมเห็นรุ่นพี่บางคนได้ทุนไปต่างประเทศนี่ต้องทำยังไงถึงจะได้ทุนไปไปเรียนต่างประเทศไปออสเตรเลียไป
ก็ ก็ต้องสอบอะครับ สอบ
อย่างเรามีสิทธิ์สอบ
ก็
อย่างโอ๊ตอ่ะ
มันจะมีถ้าตอนเป็นนักเรียนก็คือจะมีตอนเข้ามาจบจากเตรียมทหารปุ๊บเป็นนักชั้นหนึ่ง
อือฮึ
ก็คือจะสอบตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ว่าคุณมีโอกาสจะไปศึกษาต่อต่างประเทศหรือเปล่า
ใช่ครับคืออย่างผมก็มีแต่ว่าไม่ได้สอบ
อ๋อ
เลือกที่จะอยู่ที่นี่
อ๋อตอนนั้นก็มีสิทธิ์สอบได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วสอบไหม
ไม่สอบครับ
ไม่สอบแล้วไว้
ครับ
ได้ได้สอบไหมตอนมาเลือกเหล่าในเรือ
ไม่ได้สอบไม่ไม่ไม่ได้ไม่เลือกไม่เลือก
เขาเขาเลือกเกรดอ่ะใช่ไหมพอเกรดสามจุด
ครับ
ก็มีเกรด
ก็
เรื่องความสมัคร
แล้วก็
มีเกรดแล้ว
ใจด้วย
แล้วก็ มีเกรดภาษาอังกฤษเกรดเฉลี่ยรวมแล้วก็ความสมัครใจ
ครับเกรด
อืมผมเห็นรุ่นพี่หลายคนไปเรียนอยู่เมืองนอก
ครับ
เรียนอยู่ต่างประเทศครับและนี่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับของโรงเรียนในเรือของชมรมบาสเกตบอลเราเรายังมีภารกิจแล้วก็มีสิ่งสำคัญที่เขาจะต้องทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องชาติเรื่องเกียรติเรื่องวินัยแล้วก็เรื่องกล้าหาญที่ผมเห็นเป็นคำสี่คำอยู่ที่โรงเรียนในเรือ
ใช่ครับ ใช่
โค้ชลองอธิบายให้ท่านผู้ฟังฟังหน่อย
อ๋อ
ชาติเขาเขาอ่านยังไงครับเขาเรียก
ชาติครับ
ไม่หมายถึงว่าชาติวินัยหรือว่าชาติ
อ๋อชาติเกียรติวินัยกล้าหาญ
อ่าฮะ
ก็คือเราเป็นนักเรียนในเรือจบไปเป็นทหารเรือก็คือหนึ่งเราต้องรับใช้ประเทศชาติ
ครับ
สองคือเราต้องมีเกียรติ ก็คือไม่คดโกงไม่
อืมยึดในเกียรติในการเป็นนักเรียนในเรือ
คอร์รัปชัน ครับ ครับ
วินัย
วินัยนี่ก็คือตรงตัวครับเราเป็นทหารเราก็ต้องมีวินัยในตัวเองมีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา
ครับ
สุดท้ายคือกล้าหาญครับทหารเราก็ต้องมีความกล้าหาญ อย่างเช่นเราลงใต้ครับ เราก็ต้องมีความกล้าที่จะสู้กับ
อืม
ผู้ก่อการร้าย
ครับ ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนักเรียนในเรือทุกท่านเลยนะครับขอบคุณผู้บังคับการโรงเรียนในเรือทุกท่านที่ให้ความสะดวกสบายกับทีมงานชุดอิฐเราได้มานั่งตรงนี้เขาเรียกอะไรนะครับท่าเรือเลย
ท่าเสือซ่อนเล็บ
ถ้าเสือซ่อนเล็บครับ
ท่าเสือซ่อนเล็บทำไมถึงเลือกเรียกท่าเสือซ่อนเล็บ
อันนี้ก็คือจะมี
เหมือนป้อมพระจุลอยู่ฝั่งนู้น
ครับใช่ครับมาพร้อมกันครับ
อ๋อมาพร้อมกันใช่ไหมฮะถ้าหมายถึงมาพร้อมกับป้อมพระจุล
<laughs> ไม่ใช่ครับสร้างสร้างในยุค
<laughs> ในยุคเดียวกันครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ใกล้เคียงกันครับ
ไว้อยากจะพูดอะไรไหม <laughs> เห็นเห็นอึดอัดอึดอัด
ทิ้งท้าย
อยากจะเชิญชวนน้องๆให้มาอยู่ชมรมบาสไหมเพราะไว้ยังมีโอกาสเจอน้องๆที่จบปีสามมา
ก็ น้องที่จะขึ้นมาก็ขอเชิญ น้องที่มีจิตศรัทธามาอยู่ มาร่วมกันทำกุศลนั้นใหญ่หลวงให้กับโรงเรียนนะครับ
ด้วยการ
โดย โดยการเข้ามาเป็นนักบาสเกตบอลที่มีเกียรติและมีกุศลนะครับ
โอ้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไหนไม่ฮะ
ไม่อะ
ไม่ไม่ดีกว่าครับ
ไม่อะ สักหน่อยไหม
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ชุดอิฐของเราได้สนุกแล้วก็ได้มีความรู้สึกหลาย ๆ อย่างได้เห็นพระอาทิตย์ตกพอดีเลยนะครับ ก็ลาท่านผู้ชมไปกับภาพบรรยากาศสวย ๆ ที่ที่ท่าเสือซ่อนเล็บของโรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้วันนี้ขอบคุณน้อง ๆ ทั้งสามท่านตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับและขอบคุณทุกท่านครับ เราจะชมผลงานติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้กับพวกเขา ไม่ว่าเขาจะได้ผลงานเป็นอย่างไร แต่ว่าสักวันหนึ่งครับตำแหน่งแชมป์ไม่ได้ห่างโรงเรียนนายเรือเลย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
หนึ่งสอง
<laughs>